สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SC Gamer อีกครั้งนะครับ หลังจากหายกันเป็นปีเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟ Minecraft Engineer อีกครั้งหนึ่งก็คือผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมหลังจากที่ปิดไปเป็นปีได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็ติดธุระวันนี้อยู่กับคุณแพ็กกี้นะครับผม สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย เอาหายเขาเสียเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเซิร์ฟกันนะครับผมอันนี้ก็คือเซิร์ฟที่ สร้างใหม่นะครับผมเป็นแอดมินใหญ่ โอเคครับผมก็เซิร์ฟเวอร์ก็เพิ่งเปิดเมื่อวานเองนะครับ ก็เข้ามาบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดเข้ามานะบอกว่าดูคลิปผมมาเนี่ยเดี๋ยวลดให้เลย ดาบ127เอาไปเลย50ทู home zone เอาไปเลย50ทูปืนก็90ทูตามนั้นครับผมปกติ150อันนี้ก็เป็นตาราง donate นะครับเข้ามา ส่วนนี้เป็นหิน protect อันนี้เป็น5x5นะครับอันนี้10x10แล้วก็นี่20x20นะครับวิธีซื้อของก็คลิกขวาที่ป้าย แล้วก็กดไอ้นี่ กดปั๊บ มันก็จะเข้าแต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอนะครับ ไม่ได้เพิ่มตังค์ไว้ ส่วนตรงนี้ เป็นคุกกับ warp zone นะครับ warp zone นี่ก็จะมีหลายอันอันนี้คือ warp ไปพวกโรงแรมโรงเรียนนะครับอันนี้ warp ไปสร้างบ้านโลกสร้างบ้านไม่ใช่โลกสร้างบ้านหรอกก็โลกนี้แหละแต่เอาไว้สร้างบ้าน นะครับผมส่วนตรงนี้เป็น warp zone ตรงนี้จะไป Nether นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ ตรงนี้ ไปขุดทรายอันนี้ไปขุดดินนะครับอันนี้ก็ไปตัดไม้ส่วนนี้ไปหิมะนะครับยังไม่ได้ทำคุกนะครับผมส่วนตรงนั้นจะเป็นกิจกรรม free running นะครับ ตรงนี้จะเป็น enchant ก็เข้าไป enchant กันได้ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น free item มีของแจกครับผม ตรงนี้ลืมบอกไปตรงนี้จะเป็นร้านขายหัวนะครับผมตรงนี้จะขาย3หัว50ทู นี่ครับสามารถเลือกหัวได้ตรงนี้ที่ยังมีเป็นร้อยร้อยหัวเลยแต่ผมยังเอาลงไม่เสร็จนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกโรงแรมโรงเรียน ตรงนี้เป็น shop ผมลืมบอกไปตรงนี้เป็น shop ก็มีของขายไปซื้อกันได้เลย ตรงนี้เป็นโรงแรม โอ้ย map ไม่โหลด <laughs> ตรงนี้จะเป็นบ้านนะครับผมตรงนี้เป็นโรงเรียน ก็ระบบโรงเรียนเนี่ยผมกำลังพัฒนาอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วส่วนตรงนี้ เป็นบ้านนะครับผมขายหลังละ90ทูซึ่งบ้านอันนี้อันแรกนี่มีคนซื้อไปแล้ว ลืมทุบป้าย อันนี้ก็เป็นบ้านของใครวะ แกสพา6เอ้แกสเปอร์6เนี่ยนะครับผม อันนี้2บ้านนี้ไม่มีคนซื้อก็รอคนมาเป็นเจ้าของอยู่นะครับส่วนนี้บ้านผมเอง บ้านผมใหญ่สุดเลย ส่วนอันนี้บ้านคุณแพ็กกี้นะครับ แต่ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นโรงแรมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในโรงแรม ผมจะพาไปดูห้องโรงแรมนะครับ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนกันนะครับกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้าง แต่ว่าก็เข้าพักได้แล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนสุดของโรงแรมเลย ห้องชั้นบนสุด ห้อง10ชั้น10เฮ้ย เออ ถูกแล้วนี่หว่า ชั้น19นะครับ ไปดูห้องกัน อันนี้เป็นชั้นลอยนะครับ ชั้น13 เชื่อมต่อกับ ไอ้พวก ที่ชมวิวของโรงแรม ไปดูห้องกัน ห้องนี้ราคา 50 ทูนะครับ สามารถเติมเงินโดเนทได้ที่ www.engineer-th.com/refill นะครับผม เสร็จแล้วก็แจ้งทางผมได้เลย @omz คนเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็จะส่ง เดี๋ยวจะส่งข้อมูลวิธีการเข้าอยู่กฎระเบียบของโรงแรมไปให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เดี๋ยวจะไปดูสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้ก็ใช้เวลาพัฒนาหลายวันกันเลยทีเดียว ตรงนี้เป็นตึกอาคาร A นะครับ นี่อาคาร B ห้องคล้ายๆกันแหละ ตรงนี้ทางไปสระว่ายน้ำของโรงแรม เอา มีแค่2ชั้นนะครับ ตึกนี้ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียน แล้วก็ตรงนั้นเป็น home zone ผมลืมบอกไป ตรงนี้เป็น home zone นะครับ ก็ มาซื้ออยู่กันได้ครับ ที่ละ50 ตรงนู้นที่ละ90 บาทนะครับ ก็ถ้าบอกว่าดูคลิปผมแล้วมากันนะ home zone อันใหญ่50 พอ โอเคครับ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีอะไรก็ติดต่อแอดใหญ่ก็คือผมหรือไม่ก็คุณแพ็กกี้นะครับ ได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ